สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนำโชคนะคะกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะ ก็วันนี้ก็มาในสไตล์ของ อาอาหมวย <laughs> นะคะก่อนอื่นก็ซิงเจียอยู่อีซิงนี้หัวใช้ค่ะนะคะตรุษจีนใกล้จะมาถึงแล้วก็เป็นปีแห่งความร่ำรวยร่ำรวยนะคะขอให้ทุกคนรวยรวยเฮงๆค่ะนะคะ ก็ ก่อนอื่นแนะนำตัวเองก่อนนะคะสำหรับสมาชิกใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาแล้วยังไม่รู้จักนะคะ อาจารย์ต่ายเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ชมรมโหราโพธิญาณนะคะ เป็นชมรมสอนว่าด้วยเกี่ยวกับวิชายิปซีถอดรหัสเจ็ดตัวก็ฐานลายมือโง่เฮงนะคะ และอื่นๆอีกมากมายนะคะ ก็ แต่วิชาที่อาจารย์ต้องพูดแน่นอนเลยค่ะ ก็คือวิชาดาวนำโชคค่ะนะคะ เป็นวิชาที่ว่าด้วยเกี่ยวกับเรื่องของการเอาศาสตร์ของดวงดาววันที่จรเข้ามา กระทบกับวันนั้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้นมีดาวตัวไหนที่โดดเด่นนะคะ ซึ่งก็บอกได้เลยว่าเข้าทุกงวดนี่ ไม่ธรรมดานะคะ อยากเรียนเข้ามาเลยค่ะนะคะงวดนี้อาจจะไม่ป้องป้องทีเดียวแต่มันก็ เนาะแล้วแต่ดวงวาสนาสิ่งหนึ่งที่อาจารย์บอกอยู่เสมอๆกับ กับทุกคนเลยนะคะว่า หมั่นเพียรขยัน สวดมนต์ศีลทานภาวนาให้มากๆนะคะ ตัวพวกนี้ค่ะจะเป็นตัวผลักดันนะคะทำให้เราถูกบางคนอ่ะไม่รู้เล่นอะไร อ่าอย่างอายกตัวอย่างตัวเองแล้วกัน เฮ้ยวันนี้เล่นอะไรดีนะอะไรเงี้ยเอ๊แต่อาจารย์ก็จำไม่ได้นะว่างวดนั้นมันเลขอะไรสองเจ็ด เจ็ดสองเจ็ดหรือเจ็ดเจ็ดสองนี่แหละแต่จำไม่ได้นะต้องขอโทษทีนึงมันนานละ เล่นอะไรไปเห็นไมค์รถนะคะนะคะเจ็ดสองเจ็ดหรือเจ็ดเจ็ดสองเนี่ยอาจารย์จำไม่ได้นะต้องขอโทษทีนึงลืมไปละแล้วก็ อ่ะเอาเลขนี้ <laughs> โอ้ถูกด้วย ตลกอ่ะเนาะนะคะ ประมาณนั้นแล้วแต่ดวงวาสนาแต่ละคนค่ะ อาจารย์ถึงบอกว่าให้ทุกคนร่วมทำบุญกันนะทำบุญกันบ่อยๆนะศีลทานภาวนาจะเป็นตัวผลักดันและให้เรามีโชคลาภนะคะ พูดมากเอาเข้าเรื่องสักทีหนึ่งนะคะ ก็ปฏิทินปีหกแปดนะคะอาจารย์ก็มาสรุปยอดให้ฟังอีกทีหนึ่งนะคะ ในงวดของวันที่ สิบเจ็ด มกรานะคะหวยออก แปลกนะคะงวด มกราปีหกเจ็ดอะค่ะออกเจ็ดเก้า มกราปีหกแปดออกเจ็ดเก้าอืม <laughs> ธรรมดาที่ไหนนี่เห็นไหมคะอ่านะคะ ประมาณนั้นเนาะแล้วก็ในเดือนกุมภาพันธ์นะคะหวยออกศูนย์หกสามอาจารย์ได้ให้หกกับสามเลขที่ให้ก็คือหกสามนี่นะคะอ่าหนึ่งงวดแล้วนะ แล้วก็ข้างล่างนี่สามตัวนะคะสามตัวตรงเนาะอาจารย์ให้หกสามศูนย์หวยออกศูนย์หกสามเห็นไหมคะอ่านี่นะคะ อ่ะต่อไปค่ะงวดของวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นะคะอาจารย์ให้เด่นหกกับสามเนอะเลขที่ให้คือมันไปเข้าของหวยธกสนะคะก็คือแปดหกนี่เห็นยังนะอ่ะต่อไปค่ะ ในงวดของเดือนหนึ่งมีนาคมนะคะอาจารย์ให้เด่น หกกับเจ็ดเนอะ หวยออกหกศูนย์เจ็ดข้างล่างออกเจ็ดเก้านะคะอาจารย์ให้เก้าเจ็ดนี่ตัวนี้นะคะอ่าโอเค นะเข้าสามงวดแล้วนะคะ ต่อไปเดี๋ยวแป๊บงวดที่สี่ค่ะอาจารย์ให้เด่นคือสามหกสองหวยออกสองหกนะคะแล้วอาจารย์ให้สองหกค่ะนะเห็นไหมอ่าโอเค ต่อไปค่ะ <laughs> มันเปิดยาก <laughs> ใจเย็นๆนะ อ่ะเอาเอาหยิบทีละแผ่นดีกว่าง่ายดีเนาะ งวดของวันที่หนึ่งเมษายนนะคะไม่เข้า อ๋อเดี๋ยวต้องคว่ำอืม โอเค นะคะสิบหก สิบหกเมษายนนะคะ ไม่เข้าแต่เข้าเลขวิ่งนะคะต่อไปสองพฤษภาค่ะอาจารย์ให้เจ็ดเอ่อข้างบนออกหนึ่งหนึ่งหกนะคะข้างล่างออกหนึ่งเจ็ดอ่ะนี่ นะคะอันนี้เข้างวดที่ห้านะต่อไปงวดที่หกค่ะนะคะอาจารย์ให้เด่นหก หวยออก หกศูนย์นะคะธกสออกศูนย์ห้าอ่า นะคะอ่า เนาะต่อไปหนึ่งมิถุนาค่ะนะคะอาจารย์ให้เก้าสามห้าหวยออกสามตัวเลยค่ะห้าเก้าสามนะคะแล้วก็เนี่ยค่ะ นี่เห็นไหมคะอ่านะ ก็เป็นงวดที่เจ็ดแล้วนะคะต่อไปงวดที่แปดค่ะนะคะอาจารย์ให้เด่นหนึ่งออกสามหนึ่งเนาะแล้วก็ธกสออกห้าสามค่ะ อ่ะ นี่นะคะที่ชี้นี่นะอ่ะ ต่อไปค่ะงวดที่เก้าค่ะอาจารย์ให้สองหกสามหวยออก หวยออกเอ่อหวยออกห้าศูนย์สามแต่อาจารย์ให้สามศูนย์แล้วก็นี่ชี้นะคะอ่าเนาะแล้วก็ออมสินออกหกสามตรงๆตรงนี้นะคะอ่ะ ต่อไปค่ะงวดของวันที่สิบหกกรกฎาคมนะคะอาจารย์ให้เด่นหกกับหนึ่งเนาะหวยออกศูนย์หกนะคะอาจารย์ให้หกศูนย์ในธกส นะคะนี่อ่ะ นะคะต่อไปงวดที่สิบเอ็ดค่ะสามหกสองอาจารย์ให้หนึ่งสี่ออกสี่หนึ่งค่ะ นี่ เห็นไหมคะอ่ะ ต่อไปค่ะสิบหกสิงหาคมนะคะอาจารย์ให้เจ็ดกับหกเนาะเด่นเจ็ดเด่นหกแต่ว่าไม่เข้าเข้าแต่เลขวิ่งอันนี้ก็เลยไม่นับนะคะต่อไปค่ะงวดที่สิบสองนะคะอาอาจารย์ให้สี่เก้าออกเก้าสี่ค่ะ นะคะต่อไปงวดที่สิบสามค่ะอาจารย์ให้สองหกออกหกสองเอ่ออาจารย์ให้สองหกออกหกสองนะคะอ่ะ ต่อไปค่ะงวดที่สิบสี่นะคะวันที่หนึ่งตุลาคมเนาะอาจารย์ให้เจ็ดห้าออกห้าเจ็ดส่วนออมสินออกสองหกออก ออกหกสองเนาะให้อ่านี่นะคะต่อไปงวดที่สิบห้าค่ะนะคะธกสออกห้าสามนี่นะคะต่อไปงวดที่สิบหกค่ะ เอ่อออมสินออกแปดหกอ่า นะคะต่อไปงวดที่สิบเจ็ดค่ะนะคะเอ่อออมสินออกหกแปดนะคะธกสออกเจ็ดห้าค่ะ อ่า นะคะต่อไปค่ะหนึ่งธันวาคมงวดที่สิบแปดนะคะอาจารย์ให้หนึ่งหกออกหกหนึ่งค่ะ อ่ะ ต่อไปนะคะหวยรัฐบาลนะคะอาจารย์ให้เด่นหกเข้าเลขเด่นนะคะแล้วก็สองตัวค่ะหกสามตรงๆค่ะอ่ะนะคะต่อไปค่ะ งวดวันที่สามสิบอันนี้ไม่เข้าเพราะว่าอาจารย์คำนวณมาจากเอ่อ อาจารย์คำนวณมาจากวันที่สามสิบเนอะก็เลยไม่ตรงนะคะเพราะว่ามันมีการเลื่อนวันนะคะก็สรุปแล้วก็คือเข้าไปทั้งหมด สิบเก้างวดนะคะเข้าไปทั้งหมดสิบเก้างวดหมายความว่าเอ่อ ยี่สิบสี่งวดเข้าไปสิบเก้างวดก็เท่ากับว่าหลุดไปห้างวด ไม่หลุดสิหลุดไปสี่งวดเพราะว่าเนื่องจากว่า อ่ามันมียี่สิบสามงวดเนาะก็หลุดไปสี่งวดนะคะ น่าสนใจไหมนะคะเรามาดู งวดของวันที่ ปัจจุบันพอดีไอตัวต้นฉบับเป็นนี้อาจารย์ไม่รู้ไปไว้ไหนหาไม่เจอนะคะก็สำรองเอาละกันปีหกแปดนะคะอาจารย์ให้เจ็ดเก้าค่ะ นะคะตรงๆเลยนะเลขวิ่งเข้าเจ็ดนะคะแล้วก็ธกสให้ศูนย์ห้าถูกทั้งเจ็ดเก้าแล้วก็ศูนย์ห้าห้าศูนย์นะคะเข้าตัวเด่นเลยนะ อ่าเห็นไหมเข้าตัวตัวเน้นเลยนะคะกับตัวเน้นเจ็ดเก้าตรงๆเลยนะคะอ่าใครอยากได้ก็สามารถเข้ามาได้เลยนะคะ นะคะเพราะว่า จำนวนจำนวนหนังสือเหลือน้อยลงแล้วนะคะใครอยากได้ก็เข้ามานะคะราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เนอะแล้วก็พิมพ์คำว่าสั่งปฏิทินติดต่ออาจารย์ต่ายหมายเลขนี้นะคะศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ห้า เก้า แปด เจ็ด อุ้ยแม่หก ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ห้า เก้า แปด เจ็ด เป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ นะคะบ่งบอกเลยว่ายี่สิบสี่งวด ไม่น่าจะยี่สิบสี่นะเพราะว่ามันเลื่อนไปเป็นวันที่สองมกรานะคะก็ อ่าอ่ายี่สิบสี่ก็ได้กัน มันจะติดอยู่ที่ปากคือยี่สิบ ยี่สิบสามงวดนะคะเข้าไปทั้งหมดสิบ ลืม <laughs> เดี๋ยวก่อนนะขออาจารย์ดูก่อนลืม สิบ สิบ สิบเก้างวดไหม อ่าสิบเก้างวดนะคะเข้าไปทั้งหมดสิบเก้างวดนะคะเท่ากับหลุดไปเพียงแค่สี่งวดเท่านั้นเองเนาะก็น่าสนใจเอามาแล้วรอบนี้ก็ถูกเข้าเต็มๆเลยเจ็ดเก้าเข้าตัวเน้นด้วยนะคะก็จะมีหลายท่านโชคดีไปเนาะนะคะประมาณนั้นก่อนอื่นก็ เรามาดูผลงานในส่วนของ เลขเด็ดตาทิพย์กันก่อนนะคะ ติด ในส่วนของเลขเด็ดตาทิพย์ นะคะ อ่างวดนี้อาจารย์บอกเสมอนะคะหกกับเจ็ดตัวเอ๊ะโทษค่ะหกกับเก้าตัวเดียวกันเนาะเพราะว่าความน่าจะเป็นเนี่ยมันน่าจะมาหกและเก้าเก้าด้วยเพราะว่าเนื่องจากลัคนามันเป็นตรีโกณมันเป็นเลขหกนะคะแต่ว่ามันก็มีเลขเก้าด้วยดังนั้นอาจารย์บอกเสมอนะคะหกกับเก้าตัวเดียวกันขอแค่ตัวเดียวเนาะถ้าอยู่ในแถวบนนะคะก็ให้จัดหนักไปเลยเนาะก็คือเก้าเจ็ดเจ็ดเก้านั่นเองสองตัวล่างค่ะสองสามนะคะเข้าบ้านเลขที่อาจารย์อีกแล้วนะคะนะแล้วก็ส่วนสามตัวสามตัวล่าง เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเหมือนมันอะไรอะไรก็ไม่พอ อุ้ยตายละ ติด ได้ไรเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยใส่ นะคะ อ่าสามตัวล่างนะคะคือเก้าหกหนึ่ง นะคะแล้วก็หกเก้าเก้านะคะแล้วก็สี่สี่แปดนะคะแล้วก็สี่เจ็ดเจ็ดนะคะแล้วก็สองตัวล่างสองสาม สองตัวบนเก้าเจ็ดนะคะประมาณนี้เนาะเพื่อเป็นการที่จะทำให้เราเข้าใจง่ายก็ อาจารย์ขออนุญาตกลับตัวเลขให้ก่อน ไม่ต้องกลับหรอกเนาะรู้ละอืม <laughs> มันแกะยาก นะคะส่วนของพ่วงเพชรนะคะพ่วงเพชรนำโชคเนาะงวดนี้นะคะก็เข้าเก้ากับเจ็ดตัวเดียวกันนะเอ้ยหกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะก็จะเป็นเจ็ดเก้านะคะประมาณนี้เนาะนะคะโอเคขออนุญาตวางละ แล้วก็ สูตรหนึ่งสูตรหนึ่งนะคะอันนี้เป็นเลขสามตัวเนอะสูตรหนึ่งจะเป็นแนวตั้งสูตรสองจะเป็นแนวนอนนะคะสูตรหนึ่งเบิ้ลหามไม่นับเพราะอะไรเอาไม่อยู่ค่ะจะต้องไปดูในสูตรสองวันนี้ไปดูที่ล็อกเจ็ดนะคะเพราะอาจารย์บอกว่าเด่นเจ็ดใช่ไหมไปดูที่ล็อกเจ็ด เจ็ดอะไรเจ็ดเจ็ดเก้า ออกอย่างนี้จริงๆเหรออาจารย์จริงค่ะเจ็ดเจ็ดเก้าแต่ต้องดูสูตรสองนะคะเพราะมันเป็นเลขเบิ้ลเนาะถ้าไม่เบิ้ลดูสูตรหนึ่งถ้าเบิ้ลดูสูตรสองนะคะอ่ะขออนุญาตวางก่อนเนาะ ต่อไปค่ะทักษาพารวยนะคะทักษาพารวยก็เข้าในส่วนของรัฐบาลค่ะเจ็ดเก้าตรงๆนะคะแล้วก็ธกสค่ะสามสามแล้วก็ห้าศูนย์ค่ะนะ อ่ะ สามสามบนแล้วก็ห้าศูนย์ล่างเนาะนะคะส่วนเลขดับล่างค่ะเลขดับล่าง นะคะเลขดับล่างงวดนี้ออกสองสามเราสแกนดูกันนะคะว่ามีสองสามไหมตุ๊ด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 นั่นเลขดับของเราเอาอยู่นะคะประมาณนั้นอ่ะลืม <laughs> นะคะ อันนี้เป็นโล่โล่นวราชค่ะพอดีเพิ่งได้มาเนาะก็ เลขที่รางวัลที่อาจารย์ได้รับก็คือสี่สิบเจ็ดคนค่ะจากจำนวนร้อยกว่าคนนะคะเป็นคนที่สี่สิบเจ็ดค่ะใครอยากเอาไปเสี่ยงโชคก็ได้นะคะ <laughs> นี่ค่ะนะ นี่ สี่สิบเจ็ดนะคะอ่าขออนุญาตวางนี้ละกันเนาะแล้วก็ สำหรับสมาชิกที่อยากจะเข้า วี ไอ พี นะคะก็เพียงแค่บูชาหินเพียงหนึ่งเส้นนะคะจะได้ วี ไอ พี ของอาจารย์ต่ายห้างวดนะคะได้ส่วนลดอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้สูตรหนึ่งฟรี หนึ่งสูตรใช้ได้ตลอดชีพเลยนะคะแต่ถ้าเป็นสามเส้นนะคะก็จะได้ วี ไอ พี ของอาจารย์ต่ายสิบห้างวดได้ส่วนลดอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ทั้งสูตรหนึ่งและสูตรสองค่ะอาจจะเป็นพี่ไทเกอร์ไอนะคะว่าด้วยเดชอำนาจบารมีและโชคลาภนะคะหรือจะเป็นพี่ใหม่เศรษฐีนะคะก็จะมีตัวเลขขึ้นหลังจากสวดมนต์แล้วจะมีตัวเลขขึ้นเราก็เอาสามารถเอาไปภาวนาได้นะคะหรือจะเป็นหยกน้ำผึ้งนะคะหมายถึงการเงินหมุนเวียนแล้วก็โชคลาภนะคะหรือจะเป็นปีเสียเปลี่ยนสีนะคะ จะมีโชคเมื่อไหร่ปุ๊บมันจะเปลี่ยนสีเป็นสีชมพูหรือสีแดงเนาะประมาณนั้นนะคะก็สามารถเอาไปได้เนาะเป็นแนวทางนะคะสามเส้นได้ วี พี ของจันต่ายสิบห้างวดนะคะส่วนลดอีก สิบห้า เอ่อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ได้สูตรหนึ่งและสูตรสองฟรีค่ะนะคะอ่ะแล้วก็ลืมบอกค่ะในส่วนของ อ่าราศีไหนถูกหวยนะคะงวดนี้ไปเข้าอยู่ในราศีสิงห์ค่ะอาจารย์ให้เจ็ดเก้าตรงๆค่ะนะคะก็ขอโชคดีมีชัยกันทุกๆคนนะคะ ในส่วนของเลขดับบนนะคะเลขดับบนเนาะนะคะงวดนี้ งวดงวดงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมนะคะออกเจ็ดเก้าเรามาสแกนดูกันตุ๊ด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 นั่นแสดงว่าดับบนของเราเอาอยู่เอาอยู่อีกแล้วนะคะต่อไปค่ะงวดของประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะคะหนึ่งกุมภาพันธ์รอบนี้อาจารย์ให้ก็คือ เก้าห้าศูนย์เจ็ด ห้าสอง ห้าสาม หนึ่งแปด ห้าเก้า เก้าแปด ศูนย์ศูนย์ เก้าเก้า หนึ่งห้า สี่สี่ แล้วก็สองสี่ค่ะอ่ะแคปหน้าจอไว้นะคะ หนึ่ง สอง สาม capture หนึ่ง สอง สาม capture หนึ่ง สอง สาม capture อาจารย์มั่นใจว่าน่าจะทันเนอะขออนุญาตวางก่อนแล้วกันนะคะ นะก็ตรุษจีนแล้วปีใหม่ของคนจีนแล้วนะคะก็ขอให้ซินเจียอยู่อีซินนี่หัวใช้ค่ะอ่างเปาตู่ตู่ไก่ นะคะแล้วก็ขอให้มีโชคลาภกันเรื่อยๆเนืองๆสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วก็มีความสุขมากๆเลยนะคะวันนี้อาจจะใช้เวลาเยอะแล้วอาจจะต้อง bye bye ไปก่อนนะแล้วพบกันใหม่ค่ะกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ bye bye รีโมทไม่ทำงาน